ตรวจสุขภาพช้างนะครับ ประจำปี แม่ใหญ่บรรจันทร์เท่าไหร่นะเมื่อกี้ ฮะปาล์ม แม่ใหญ่บรรจันทร์เท่าไหร่นะ 2625 สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม วันนี้ซุ้ม SRITHAPTHAI ก็มาตรวจสุขภาพนะครับ ไปแล้วเจ้าสุดหล่อบารมี มาดูบารมีนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่ปีนี้
หนักเท่าไหร่คะ
<laughs> สอดทำไมสอดทำไม เดี๋ยวมังบ้าสวิตลอเจียงเกลาล้อมันก็ยิงกวางข้าง
แข็งแรงครับผม
เท่าไหร่นะ 1750 บารมี 1750 ครับ ศิริมงคล ศิริมงคล คงจะไม่หนักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ซูบตัวลงนะครับ เพราะว่าเพิ่งหายจากอาการป่วย ลดไหมปาล์ม ลดไหม ลดน่าจะลดลงนิดนึงนะครับผม เพราะว่า ถ่ายท้องเพิ่งหาย
เพราะว่ารอบที่แล้วมัน3 3 4
ครับ
เอาช้างไปถวายพระพรช่วยหน่อยวะ
อะไรครับ
เอาช้างไปถวายพระพรช่วยหน่อย
พรุ่งนี้เหรอ
ว่างไหมพรุ่งนี้
งานอะไร
ถวายพระพร
วันที่เท่าไหร่พรุ่งนี้วันที่
พรุ่งนี้วันที่30
ที่ไหนครับ
นี่อยู่ลานแสดงเนี่ย
ได้ได้ได้
ได้ไอตัวนี้กับตัวงาได้ไหม
ได้
ได้อยู่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวไอ พ่อใหญ่ตกมันบอก
ตกมันยังไม่หายเลยนี่3 เดือนแล้วนี่
อ๋อ ถ้างั้นเอาตัว
ครับ
พายงามไปก็ได้เนาะกับของอาร์มกับปาล์มก็ได้เนาะ พรุ่งนี้เดี๋ยวมีเสื้อมาห้อมแจกคนที่ไปร่วมเนาะ
ครับครับ ได้ได้ เอาไป3 ตัวเลยก็ได้นี่ของผม
ตัวไหน
นู่น
เอาตัวเล็กด้วยเนาะ
ได้เดินเอาไป3 เชือกก็ได้ครับ สวัสดีทีมคุณหมอทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
ครับด้วย
ว่าจะขอยา แคลเซียมให้พ่อใหญ่หน่อย
หมดครับหมด
หมดเลยเหรอ โอ้
หลายตัว
หมอทำไมเยอะจังวันนี้
แคลเซียมเหลือ3
แข็งให้เลยก็ได้
ให้มงคลก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอารอบหน้าผมเอา ขอบคุณครับ เอายาไปดิปั๊ม ไอ้พรุ่งนี้กี่โมงเนาะช้างไปถวายพระพรนี่ กี่โมงพรุ่งนี้
8 โมง 8 โมง
8 โมงบ่
8 โมงให้ไปถึงนั่น
ได้ได้ได้
ที่เริ่ม8 โมงครึ่ง
โอเคครับ
แก้แถมไม่หน่อย
ปาม
เอาไปเนี่ย
ฮะ
รอบที่แล้วมัน3
กลับบ้านก่อนนะครับมา
เอาไปนึง
แซมมาชั่งน้ำหนักครับ มาน้องรออยู่เร็ว วันเสือ แซมสันมาแล้ว ควานเสือ
ควานหนักเท่าไหร่คะ
ว่าแซมนับรองแล้ววะ
3540
3540เขาอยากเจอพี่เขาอยากเจอพี่ พลายแซมสันนะครับผม มาตรวจสุขภาพ ขี้มันดุ
เออ
มันเสียวบ่เสือ
ไหน
มันเสียวมูบ่
บอมันจกนั่นจกนี่หาไปนั่นไปนี่ มันเสียวนะเขาบูได้ปกติ
มาบางคนมาถ่ายกับพี่หน่อยเร็ว
แต่ว่าอยากหาได้ของกินเนี่ย
ฮะ โอ้ยมันก็ธรรมชาติแล้วเนาะ พี่น้องเขาเจอกันครับ ให้เขา
มาโหลดมาโหลดไปนะ
แต่ว่าสร้างมันนี้มัน อยู่น้ำกัน
เบน เอา
โอ้โหตื่นตื่นตื่น เออ ได้เจอกันแล้ว
ดูทำงานดูนี่
มงคล มันทายทองดุไหม
แต่หลังมันคือโพงนี่ ไอ้คือนุไอ้ครั้งนี่ <laughs> ข้างพ่วงล่ะคือนุไอ้ครั้ง
ฮะ
เอ้า
แม่ได้เจอกันแล้วครับพี่น้อง น่ารักมากเลย
เดี๋ยวผมตามไปนั่นเลย
น้ำหนักมาหน้าไป
อันนี้เท่าใดดิ
3198 เขามองมันอ่ะ
เอาให้เสียมอีกมั้ง นี่มันทายทองซื้อนะมัน3 4รถปามเนาะ
3 4 3 ขา
ลอกเลย
ตอนมัน พวกไม่จับไปมันก็ล
เรื่อยๆวะ
งขั้นตาเห็นเลย
ต้องเรื่อยๆ
เนี่ย บ่แม่นว่าขึ้นข้อเร็วๆเด้บ่นี่ ข้อนี่โอ้ยเต้าขาถึงลงแล้ว แม่นคันเอามันอยู่แล้ว
เออ
หูท่านว่ามันก็
โอ้ยว่า หลายงานเนาะ
เวลาขึ้นลง มันมัดตุก ตาม มัดเสาเสาขา
โอ้
บัวบานมาแล้ว
แต่มันเฮ้ยบอกหัวขออันหมอก็ย่ายจะขอคีบหมอไป บอกซิงนะ ขอคีบมา3 ปุกเลย
หล่อมากครับพี่น้องได้เจอกันแล้ว
ก็ครับไว้ว่า
มีงานแล้วบอก ไปทางไหน
อยู่เฮียนแล้ว
บอกมีไลฟ์สดบอก
แต่ว่าเขามีกิจกรรมอยู่บ้านเลย
อ๋อที่ช่วงบ่ายหรือช่วงเช้า
เบิดมือเลย
เปิดแต่เช้าเลยบอก อ๋อ
เขามีกิจกรรมเอา
มาเจอยอดรักด้วยนะครับ รถทึมหน้าเราติด ฮะ เบอร์เมตเตอร์ที
ยังไงลุงเหมา ตกมันเยอะ
งาสวยมากเลยครับผม
เอายา
งายาว
วันนั้นไปหาอยู่ไปเจอน้องสาว ไปยืนคุยกันตั้งนานไปยืนดูไอ้
พลายยอดรักนะครับ
ไป
นานๆได้เจอครับผม เขาแห่งานบ่อยนะครับเลยไม่ค่อยได้เจอ
ลุงเหมาน่าจะมาช่วงบ่าย ช่วงบ่ายเพราะว่าช่วงเช้า
อาทิตย์ ยอดรักเขาแห่งานบ่อยเลยไม่เคยได้เจอ
ไอไฮโลโซ่ล่ะ ไฮโซ กูจะวันนอก เดี๋ยวก็จะวางโป๊ะ
น้ำหนักมันน่านี่
สอนกูขมอน
บ่ปลบนี่เนาะ
คนเอายามาคนนะ
ยอดรักยอดรัก
ทำไมถึงมาไม่ได้ครับ ก็เอาพ่วงมาคู่กันเขายังพ่วงกันมาเลย ใช่ไหมพวก
อ่ะแล้วเลยเฮ้ยอ่ะโอเคขอบคุณมากครับผม
โอเค
คุณหมอเสร็จแล้วครับคุณหมอ
ครับผมพ่อใหญ่ตกมันนะครับคุณหมอมาถึงแล้วครับ วันนี้ มาตรวจช้างตกมัน ใครจะเป็นอาสาเข้าก่อนครับ <laughs>
รอบนั้นเคยไปชั่งน้ำหนักเท่าไหร่
หัวหน้าปาร์คนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับรอบนั้นไปชั่งน้ำหนักเท่าไหร่จำได้ไหม
3เท่าไหร่เนาะตอนนั้นนี่น่าจะ38
แล้วลดลงไหมทรงมัน
ตอนนี้แหละครับ
ครับ
ผมไม่ลดนะครับปีนี้ตกมันไม่ผอม
ไม่ผอมเนาะ
ครับไม่ผอม
อันนี้ถือว่าสมบูรณ์เลย
สมบูรณ์ ปีที่แล้วผอมปีนี้ไม่ผอม นี่ครับพ่อใหญ่ตกมันปีนี้ไม่ผอมนะครับสมบูรณ์
38
ปีที่แล้ว38
ไม่น่าจะลดเยอะเพราะว่าดูเต็มเยอะเลย
ครับไม่ลดครับดูง่ายเลยครับผม ป๋าวันนี้ ไม่ลดนะครับป๋าของซุ้มพ่อใหญ่ ครับก็สวัสดีนะครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI ตรวจสุขภาพนะครับพ่อใหญ่ไปไม่ได้
กำลังพอดี มีป่วยเป็นโรคอะไรไหมพี่
ปีนี้ไม่ป่วยเลยครับปีนี้
ไม่ป่วยเนาะ
ครับ
ท้องอืดท้องเสียอะไรมีไหม
ไม่มีครับปีนี้ครับ ปีนี้ดี
เอา ถ่ายพยาธิกับอะไร
บำรุงครับ
ไม่ได้ถ่ายพยาธิเนาะโอเคเดี๋ยวยาอื่นเดี๋ยวมาแล้วค่อยไปเอานะ
ได้ครับได้
มีถ่ายพยาธิ มีทับมีอะไรไหม
อะไรครับ
เคยขึ้นทับขึ้นอะไรไหม
ปีนี้ไม่ได้ทับเลยครับ
ไม่มีเนาะ
ครับ ครับ ยามาเลยครับยา มาเลย ขอบคุณครับ
อ๋อได้เลยพี่เดี๋ยวผม ไปโอเคพี่เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนู้น
ครับ ออกไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวออกไปเลยแต่ไปบ้านสายยันแป๊บนึง
โอเค โอเคโอเค
แล้วก็ออกไปนู่นเลย
ได้
ครับ
ขอบคุณทีมคุณหมอนะครับ ขอบคุณหัวหน้าปาร์คครับผม เราจะไปบ้านนิชาดาต่อนะครับผม เพราะว่าลูกหลานพ่อใหญ่อยู่ที่นู่นนะครับ ต้นอ้อกับ สุพรรษาแล้วก็ไพรงามฮะ เจอกันครับผม Let's go.